โอ้โหเกมนี้มันสนุกจริงๆนะ
แม่ครับ
ว่าไงลูก
ผมอยากกินมะม่วงครับ
มะม่วงเหรอโอ้ยเดี๋ยวแม่ไม่ยุ่งยังยุ่งอยู่แป๊บนึงเกมนี้สนุก มันเฮ้ยมันเลยนั่นน่ะ
แม่ครับ ผมอยากกินมะม่วงวันนี้ครับ
อยู่ในตู้เย็นนะลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ปอกให้แม่ยังยุ่งอยู่เนี่ย สนุกสนุกโอ้โหเช็ดเลยเช็ดอุ้ยอุ้ยชายหนุ่มชายหนุ่ม
แม่ครับ
นะอะไร
ชุดพละผมยังไม่ได้ซักเลยอะครับ
ใส่ซ้ำไปก่อนไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครเขารู้หรอกลูกนะ สนุก
แต่มันเหม็นมากๆเลยนะครับแม่
เฮ้ยไม่เหม็นหรอกลูกไม่มีใครเขารู้จับไม่ได้หรอกเชื่อแม่นะไม่มีใครจับได้ใส่ซ้ำไปก่อนนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเจอหน้าฟีดใหม่ด้วยโอ้
แม่ครับ
ฮะ เฮ้ยเลื่อนหน้าฟีด
แม่ครับ
อะไร
ผมว่าแม่ติดโทรศัพท์มากเกินไปนะครับ
แม่จะไปติดโทรศัพท์เลยเนี่ยแม่โอ้โหเนี่ยต้องเอาไว้ดูข่าวเห็นไหมเดี๋ยวนี้มันดูข่าวในทีวีมันก็ต้องรอเวลากด Google Search ปุ๊บเจอทันทีเลยไม่ต้อง search อะไรเยอะแยะแม่ไม่ได้ติดโทรศัพท์นะแม่แค่แบบว่าชอบเลื่อน TikTok เลื่อนอะไรไปนิดหน่อยเองถ้าติดโทรศัพท์เหรอเฮ้ยแม่ไม่ได้คุยกับเราแล้วนี่แม่ยังคุยกับเราอยู่นะเนี่ย เฮ้ย เราทำยังไงต่อนะเนี่ยโอเคได้นะ
ครับครับ
ไอ้นั่งก่อนนั่งดีๆ โอเคนั่งดีๆละ กดต่อกดต่อ
อืมแต่งหน้าเสร็จแล้วโอเคแค่นี้แหละ
ตกใจโอ้ยเอ้าลูกไม่ออกไป
ครับ
เที่ยวเล่นที่ไหนเหรอไม่อยู่บ้านนะวันเนี้ย ไม่ไปไหนเหรอลูก
ไม่ไปไหนครับผมอยากอยู่กับแม่ครับ
งี้นี่เองแม่เผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ <laughs> อยู่นี่เด็กก็เล่นเล่นเล่นเลื่อนเลื่อนหน้าฟีดแป๊บเดียวหลับเลย <laughs> ตกใจเลยนะเนี่ย
แม่ครับ
ว่าไงจ๊ะ
ผมว่าหน้าตาแม่แปลกๆไปนะครับ
แปลกไงอะ
คือมันไม่ดีเลยครับแม่
เดี๋ยวนะ เหรอเดี๋ยวเปิดกล้องโทรศัพท์ดูแป๊บนะเปิดกล้องดูก่อน เฮ้ย เฮ้ยทำไมหน้าเป็นเงี้ยเฮ้ยทำไมหน้าแม่เป็นเงี้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะ
ผมเคยอ่านเจอในเน็ตอะครับว่าถ้าดูโทรศัพท์หรือเล่นหน้าจออะไรมากจนเกินไปมันก็จะทำให้ใต้ตาแล้วก็ทำให้หน้าย่นลงไปอีกครับ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยเฮ้ยแล้วแก้ไงไงอะอ๋อไม่เป็นไร search Google ดูดีกว่าว่า search Google ดูแก้ไง วิธีแก้หน้าเละทำยังไง เฮ้ยโอ้ยโฆษณาขึ้นด้านข้างโอ้ยกระเป๋าใบใหม่จาก Shopee โอ้ยอยากได้ เอ้ยซื้อสั่งเป๋ากันเนี่ยเฮ้ย
แม่ แม่กูหนักกว่าเดิมอีกโอ้โห
อะไรละหน้าเละอะไรโอ้โหโอ้โหของในลาซาด้าด้วยลาซาด้าก็ได้ซื้อโอ้ย เฮ้ย ลูกไปที่อื่นก่อนไปขวางหูขวางตาแม่เล่นซื้อของแบบเนี้ยซื้อของมาฝากเราเลยนะเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย
อืมฉันว่าแม่ฉันน่าจะเสียไปแล้วแหละ
เอ้ยเลิศ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ อ๋อ อันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ